เอ้อข้าว
อายขอนั่งน้ำหน่อยเด้อ
อะอิหยังก่อนอย่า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 ลูกก่อน
เอานั่งน้ำแน่
ลูกก่อน
ให้นั่งน้ำแน่
ลูกก่อน
เออให้นั่งแน่เว้ยขืนแล้ว
บื้ย
รถก็เท่แท้
เท่ปะ
เท่
เท่ก็กินได้ด้วยล่ะ
แม่ถึกสเปคเลยนี่
เมื่อ
ขายบ่
อืมขายอื้อ
จักบาท
บ่ขาย
เอาคือว่าขาย
แสนหนึ่งก็บ่ขาย
สองแสน
บ่ขาย
สามแสน
บ่ขาย
อ่ะสี่แสนเลย
จากบาทกูก็บ่ขาย
คือว่าขาย
เว้ยขายจังไหนมารถกูเนาะอีหลีเนี่ย
รถผู้ใดสนะ
บอกกูยัง
นี่นี่นี่สุยามาเถียงกัน
ยังอีกเนี่ย
รถข่อยนี่นี่นะขั้นนี่นั่น
อ๋อคือมานางเขาเจ้า
กูนี่เป็นคนเข็นรถไอ้มัน
เอา
เจ้าเจ้านายกระลามันน่ะนี่
เอา
รถขายกระแดกรถขายกระลา
แล้วคือบอกแต่แรก
อ่าลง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 เลยนี่ลงลงบัด
ไป
รถกูซื้อมาตั้งแพงพักกันมานั่งขี่กันอยู่นี่
ขี่ขี่ขี่ไม่ได้หรอกขี่กันก็ได้ ตั้งใจหยังก็
อาย
อืม
เอาว่าฝากกินวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรวะ
บ่คือ
บ่คือจังได
มันบ่มีเขียง
อืมก็กูบ่มีเสียงมันก็รู้อยู่เนาะอืม
เอาบ่
อืม
โอ๊ยบ่ได้สังเกตเออ
อืมอหย่างอย่างนี้
หมกม่วงกินวะกิน
โอ้ยยำ
แซ่บนี่ปาดกินไปครึ่งอ้าว
ยำเลยกูก็ขับกู
โอ๊ยบักม่วงเอาไปโดดโดดไปโดด
บวกนี่
ไป ไป เอาไปลูกนี่โต๊ะน้ำแล้วลูกไป
เอาละ
เอา
ย้อนมึงนี่ละโอ้ยชาวกูพังนี่นะ
ปักมาควายไปไปลากเขามา
มึงหูมาว่าคนที่ขากู
ไผ่สิขาเขาดิสิขาคอยดิ เอาบักม่วงเขามา
ไม่ใช่แขกที่ขากูเนี่ยกูเนี่ยเว้ย
ก็ไม่เอา
ยัง
มาหัวอยู่นี่
ก็เคยหาตัวของเองโอ้ย
เอา
ไปเอาโทรศัพท์มาไหม
อายเฮ็ดจังไดล่ะสิได้โทรหานะบีโทรศัพท์ทิ่มเราอะหืม
อืมให้เขาทางกูกันเนาะบัดนี้อีเนี่ย
เอาเฮ็ดจังไดล่ะ
ไม่ยากหรอกล่ะเขียนจดหมายก็ได้
จดหมาย
อืม
เอ้าไม่ได้เขียนจดหมาย
แบบนี้ที่หลานชื่อยัง
ซูเปอร์
เพื่อน
จ้า
เพื่อนที่ผัวไป
บอจ้า
ว่ามี
บ่เหลือจ้า
มึงมีไกลๆปีนกูเลยไปไปไป
โอ๊ยให้โทรหาเนี่ยโทรหา
บอกมึงไป
โอ๊ยให้โทรหาเนี่ย
บอกอีหลีเลยบอกยานะบอกอีหลีเลย
สัมพันธ์นะครับให้พ่อพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับถ้าได้ยินแล้วนะครับก็ขอให้ประชาสัมพันธ์ต่อๆกันไปนะครับ ในมืออื่นนะครับ ในมืออื่นในมืออื่นนะครับก็ขอแจ้งให้พ่อพี่น้องเขาได้รับทราบน้ำกันนะครับ ได้รับทราบน้ำกันนะครับคือเป็นการจับครั้งที่สองนะครับ จับครั้งที่สองนะครับ จับตามความเรียกร้องของนะครับ ผู้มีจิตศรัทธาที่เพิ่นอยากทำบุญนะครับอยากทำบุญในการนะครับซอยนะครับ
ฮัลโหล
หรือสมทบทุนนะครับสมทบทุน
ฮะ ยังเกาะ
สร้างอุโบสถอยู่ของบ้านเฮานะครับ
อ๋อบอก อยู่มื้ออื่นติ
ในครั้งนี้นะครับก็ขอแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องเขา
บอกได้ติ
ได้รับทราบไว้
อ๋อ
นะครับ
โอเคโอเคอันฉันว่างอยู่
ครับ สำหรับเมื่อนี้ผมก็คงจะมีเรื่องแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับให้พ่อแม่พี่น้องเขา
ว่างอยู่ว่างอยู่เดี๋ยวเด้อ
ได้รับทราบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็ขอกราบสวัสดีครับ
โอเค โอเคพอกันมื้ออื่นโอ้ยเมื่อยเมื่อย
ละ
กินแล้ว
เออดีดีเข้าที่เขาแล้วเด้อ
เอาไปเล่นน้ำไม่ได้ใส่นะระวังเด้อเจ้าเป็นน้ำตายหลายเด้เออระวังตัวเด้อเล่นรับคำเดี๋ยวพวกอีกหน่อยเองตายน้ำหลายเนาะก็ไปเล่นน้ำเปียกเบิด
เออ
ใส่อะ
ไปบ้าน
ไปเล่นน้ำอยี่ใส่มา
ไปยัง
ฮะไปเล่นน้ำใส่มาน่ะก็เปียกสั้นๆ
ตามมือมื่นบ่
เอาอันคอยโหนน้ำผักเอาไปเล่น เอาเปียกว่าเราโอ๊ยปอดอันแขนก็เนาะโอ้ยคำเดี๋ยวไปหาเล่นน้ำยังเว้น